สำหรับผู้ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งหรือต้องดูแลผู้ป่วยไม่ควรพลาดหนังสือ กินอาหารบำบัดมะเร็งเล่มนี้ค่ะ ที่จะมาเป็นตัวช่วยในการบำบัดผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยอาหาร ตั้งแต่ก่อนรับการรักษา ระหว่างรักษาจนเสร็จสิ้นการรักษา พร้อมคำแนะนำด้านอาหารเสริมและเมนูอาหารที่ปลอดภัย ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของหวังซีหมิน ผู้ให้คำปรึกษาและแนะนำเรื่องโภชนาการแก่ผู้ป่วยมะเร็งมากว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง ถ้าคิดจะสู้กับมะเร็งให้สำเร็จ เขาบอกไว้ว่า ต้องปฏิบัติตามหลักการกินอาหาร สาม ข้อ คือกินให้สมดุล เพิ่มโปรตีน และเพิ่มพลังงาน ที่สำคัญต้องพยายามออกกำลังกายให้ติดเป็นนิสัย เพราะนอกจากจะช่วยปลดปล่อยความเครียดแล้ว ยังมีผลต่อการบริโภคอาหาร และการได้รับสารอาหารอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ในเล่มยังมีอีกหลายข้อที่ควรรู้ เช่น อาหารต้องห้ามในช่วงรับการรักษา วิธีดูแลสุขภาพเพื่อให้กลับมาแข็งแรง และปิดท้ายด้วยอาหารต้านมะเร็งกับหลากหลายเมนู สำหรับผู้ป่วยที่จะมาช่วยเสริมสร้างพลังงานและเปี่ยมไปด้วยโปรตีน และเชื่อเถอะค่ะว่าเพียงแค่คุณหันมาใส่ใจเรื่องการบริโภคอาหารของผู้ป่วย รับรองว่าผู้ป่วยจะมีเรี่ยวแรงกำลังในการต่อสู้กับโรคร้ายได้แน่นอนค่ะ